กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับ ที่ผมต้องพูดเนี่ยนะครับเพราะว่า เงินกู้1ล้านล้านที่ผ่านมานะครับเงิน1ล้านล้านสำหรับการแก้ปัญหาเยียวยา นะครับ เยียวยารักษา สถานการณ์โควิดของประเทศ วันนี้ ไม่ได้ผลครับ เงิน1ล้านล้านถูกใช้ไป ปัญหาไม่จบ การระบาดยังมีระบาดอยู่ แล้วก็ต่อเนื่องมีการตายวันละ200กว่าคน ท่านประธานที่เคารพครับ สภาผู้แทนราษฎรมีความเป็นห่วงเป็นใยในการใช้เงิน1ล้านล้าน ท่านประธานครับตั้งกรรมาธิการ ปีกว่า แล้วก็มาตั้ง กรรมาธิการอีกเนี่ย500,000 ล้านล้านเนี่ย500,000 ล้านท่านประธานที่เคารพครับ แล้ว1ล้านล้านตกลงเป็นยังไงครับ นายไพบูลย์นิติตะวัน ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ ถ้าอยู่ในสภาผู้แทนอันทรงเกียรติแห่งนี้ให้นายไพบูลย์มาตอบคำถามผม นายไพบูลย์นิติตะวันเป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญติดตามการใช้เงิน1ล้านล้านเงินกู้นะครับ เพื่อเอามาใช้เยียวยาแก้ไขปัญหาโควิด แต่วันนี้ มีเสียงบ่นจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ไปเป็นกรรมาธิการวิสามัญ ติดตามเงิน1ล้านล้าน เขาบอกว่า ไม่ถึงเป้าหมายสักทีไม่ได้ตรวจสอบสักที เฉยไฉ เบี่ยงเบนประเด็น ทวงเวลา สรุปว่าการที่ได้ประธานกรรมาธิการชื่อนายไพบูลย์นิติตะวัน มาเป็นกรรมาธิการเพื่อติดตามการใช้งบประมาณ1ล้านล้านนั้น มีเสียงบ่น เสียงไม่ยอมรับ ทำให้จะต้องไม่ไว้วางใจนายไพบูลย์ แล้วก็มาตั้งกรรมาธิการใหม่500,000 ล้านล้านในครั้งนี้ มาตอบผมครับคุณเป็นประธานภาษาอะไร ด้วยความเกรงใจ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยกัน ไม่กล้าที่จะไปแตะต้องไม่กล้าที่จะไปบอกว่า สิ่งที่ท่านประชุมมาปีกว่านั้นน่ะ ไม่เข้าประเด็น เงิน800,000 ล้านถูกใช้ไป เงินเยียวยา โควิด 15% ที่นายสาธิตวงศ์หนองเตยได้พูดมานั่นคือความจริงในกรรมาธิการ ท่านประธานที่เคารพครับ นี่คือข้อเสีย ที่ทำให้สสฝั่งรัฐบาลตรวจสอบรัฐบาล ยังไงมันก็ตรวจสอบไม่ถูกครับ ผมถามว่าวันนี้มีสาระอะไรบ้างครับที่คุณตรวจสอบ ท่านประธานที่เคารพอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยว่าเงิน500,000 ล้านที่จะตั้งกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรขึ้นมาใหม่นี้ ขอให้ประธานนะครับที่เป็นคนจริงจัง มีความน่าเชื่อถือ เป็นเสาหลักของผู้แทนราษฎร ถ้าเป็นฝ่ายค้านได้ยิ่งดีการตรวจสอบการใช้เงินแก้ปัญหาโควิดมันจะได้มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล ท่านประธานที่เคารพครับสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ไม่ใช่ มาเพื่อที่จะ ดูแลใครแต่เรามาแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติ ฝากท่านประธานว่า วันนี้ถ้าตั้งนะครับอย่าให้มันเสียเวลาอย่าให้เป็นการซ้ำซ้อน แล้วก็ไม่ได้สาระประโยชน์อะไร นายไพบูลย์มาตอบผม1 ปีที่ผ่านมา1 ล้านล้านเนี่ย คุณทำอะไรอยู่ ทั้งที่ประชาชนยากจน เงิน800,000 ล้านเอาไปทำอะไร ข้าวก็ 4,000 บาทเอาเงิน800,000 ล้านมาซื้อข้าวมันก็ยังจะดีกว่า ชัดๆตรงๆเนี่ย ท่านประธานที่เคารพครับผมไม่ไว้วางใจนะครับแต่ว่าถ้าเป็นความประสงค์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่จะตั้งกรรมาธิการเพื่อติดตามเงิน500,000 ล้านนี้ผมยินดีครับ ยินดีและให้กำลังใจ นะครับเพื่อให้งบประมาณที่เป็นเงินกู้ ถึงพี่น้องประชาชนถึงครัวเรือนถึงความเจ็บป่วยถึงความตายทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น หวังว่าเงิน500,000 ล้านที่สภาผู้แทนราษฎรจะติดตามนั้นน่ะ จะไปเป็นประโยชน์ ต่อศพหมื่นกว่าศพ แล้วหยุดยั้งการตาย ท่านประธานครับ ขอฝากกรรมาธิการที่จะตั้งขึ้น ขอให้ท่านจริงจังตรวจสอบและให้การใช้เงินให้เป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินต่อชีวิตมนุษย์ ต่อคนไทยให้หยุดการตายให้ได้ขอบคุณครับท่านประธานครับ